มื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยมาแสดงอยู่ที่บ้านน้ำปีก ตำบลน้ำปีก อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งจังหวัดอำนาจเจริญเป็นจังหวัดน้อยๆโดนๆจั่งสิมีหมอลำคณะใหญ่ๆมาแสดงเทื่อหนึ่ง จุดเริ่มต้นของการมาเฮ็ดข่าวหมอลำติดตามคณะหมอลำใจเกินร้อยก็เริ่มจากบอยศิริชัยมาแสดงอยู่ที่อำนาจเจริญนี่ล่ะจนติดตามมาฮอดซุมื้อนี้ กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนบ่ว่าอยู่ในเพจ Facebook และช่อง TikTok ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิงสิเว้าเรื่องเป็นหยังคือมาติดตามเฮ็ดข่าวข่าวเกี่ยวกับหมอลำใจเกินร้อยของบอยศิริชัย แรกๆของการเฮ็ด YouTube เฮ็ดเพจ ก็บ่ได้สนใจเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำดอกพี่น้อง ไปเฮ็ดคอนเทนต์ทำมาหากิน สูบสระลงหนอง วิถีชีวิตประจำวันพู้นละเฮ็ดจนแล้วจนรอด ยอดวิวก็บ่ปังจักเทื่อจนมื้อหนึ่งหมอลำใจเกินร้อยมาแสดงที่งานกาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ ช่วงนั้นเป็นสถานการณ์โควิด หมอร้องหมอลำบ่ได้ออกแสดงนอกสำนักงานเจ้าของ มีคนมาเว้าให้ฟังเป็นหยังคือคือบ่ไปเบิ่งบอยศิริชัย ก็เลยเกิดความสงสัย หมอลำใจเกินร้อยเป็นจั่งใด บอยศิริชัยคือไผ ก็มีโอกาสไปเบิ่งหน้าเวทีไปถ่ายทำคอนเทนต์ ตอนนั้นบ่มีแอนอรดีมาขึ้นเวที จากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ล่ะพี่น้องก็ติดตามข่าวคราวของบอยศิริชัยของหมอลำใจเกินร้อยบ่ว่าการแสดงหน้าเวทีการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิด ได้ยินประวัติชีวิตของบอยก็ยิ่งสนใจ บอยศิริชัยเป็นลูกกำพร้าอยู่กับยายสวย ยายแตนก็ไปทำงานกรุงเทพ ตอนน้อยๆก็บ่ได้ราบรื่น บางเทื่อก็ไปขอข้าววัดมากิน เอาปลาไปแลกข้าวกับยายสวย จนหมาไล่กัด เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำอยู่มาหลายวง ตั้งแต่เพชรพิณทอง สมจิตบ่อทอง เป็นแดนเซอร์ก็เป็น จุดเปลี่ยนผันก็คือตอนที่บอยไปประเทศเยอรมัน ตอนนั้นอยู่กับระเบียบวาทศิลป์ เป็นช่วงพักฤดูกาล หลังจากกลับมาจากเยอรมันมาเว้ากับยายแตน บอกว่าสิตั้งวงหมอลำ ยายแตนก็บ่ได้ขัดข้อง บอกบอยว่าก็ตั้งให้ใหญ่โลดอย่าเฮ็ดเอาเยาะเอาแยะผ่านฤดูกาลที่หนึ่งมาฮอดฤดูกาลที่เก้าตอนนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบบ่ว่าวงหมอลำใจเกินร้อยหรือชีวิตส่วนตัวเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอีกผู้หนึ่งมีธุรกิจมีโรงแรมมีรีสอร์ทมีที่ดินนับกันบ่หวาดบ่ไหวก็เป็นตัวอย่างที่ดีของศิลปินหมอลำอีกผู้หนึ่งที่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างบ่ว่าความกตัญญูหรือการใส่ใจ เอฟ ซี มื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยมาแสดงอยู่อำนาจเจริญอีกรอบหนึ่งแต่ลุงศักดิ์บ่ได้ไปตอนนี้อยู่ศรีสะเกษอ่ะก็ดีใจนำคนอำนาจเจริญที่ได้เบิ่งหมอลำใจเกินร้อยหมอลำคณะคุณภาพอีกคณะหนึ่ง ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ